นี่คือเรื่องจริงไม่ใช่การถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็คือคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงและเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในช่วงเวลา 01:21 น.เซิร์ฟเวอร์ RoV ก็ได้เกิดล่มขึ้นมาหลังจากนั้นฝั่งตรงข้ามก็หาว่าผมโปรโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไง
แล้วก็รอได้อีกใช่ปะ
อนาคตเอาดาร์กอีกแล้ว
เกินไปนาคอสโอ้โหกูก็ปิงเหมือนพวกมึงเนี่ยมันจะอะไรกันนักกันหนาวะ ดูดิ skill ได้ซะที่ไหนเนี่ย เอ้ยไปแล้ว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  เอ้ยมารอ dark ก่อนมารอ dark ก่อนมันก็ ping ยกเซิร์ฟไหมอะไอเราก็ ping
ใช่พี่มัน ping ยกเซิร์ฟ แบบเนี้ย
นี่ มา dark ช่วยพี่หน่อยมา
ชิบหาย
และคือจังหวะนี้ทุเรนฝั่งผมตายฮะแล้วก็เผอิญฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเดินมาทาง Dark พอดีฮะก็ไม่ต้องสืบนะครับว่า Dark ตัวนี้จะเป็นของใครผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้เร่ง speed คลิปนะครับทุกคน
มันมากันแล้ว
ไม่รู้ว่าใครจะได้ครับเนี่ย เอ้ย เอ้ย โอ้โหตาย
และฝั่งตรงข้ามก็ได้ Dark ไปฮะ
คอสเงียบเลยเงียบเลยอะไรก็มัน ping ยกเซิร์ฟเขาพิมพ์ข้อความไปแล้วตั้งนาน
โอ้
ถ้าเป็นแบบนี้นู่นแหละช่วงมัน8-9 โมงอะถึงจะเล่นได้
และจังหวะนี้นะฮะเราทำอะไรไม่ได้นอกจากดันเลนไปก่อนนะฮะ
ดี
ช่วงเวลานี้ไปทำ ไอเตอเดินเดินมาทำไมเนี่ยเดินมาแล้วก็เดินค้าง
เอ้ยพี่เนียนได้พี่เนียนได้พี่เนียนได้มันอยู่กลางกี่คนวะ1 2 3 4
สี่
พบเลยกลางอ่ะ
เหลือใครวะเดี๋ยววีล่าเหรอ
ใช่เดี๋ยวมันก็หาว่าโปรอีกแหละวิ่งไปอย่างนั้น
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยกูเนียนแล้วกูเนียนกูไม่สนใครแล้วจังหวะนี้
เฮ้ย เฮ้ยลื่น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 แล้วลื่นแล้วลื่นแล้ว
เอ้ยโจ๊กมาโจ๊กมา
ไหลไปอีกแล้ว
ขึ้นบ้าเลย
ไหลเลยอะ โอ้โห
เดี๋ยวมันก็บอกกันเนียนป้อมอย่างนี้นะนาคอส
ค้างเลยนะเกินนครนั่นไง
น่ะไอ้เชี่ยมึงเป็นเชี่ยอะไรของกูเนี่ยดูดิกูเดินทะลุกำแพงได้แล้วเนี่ย กูไม่ได้โป อุ้ยก๊อตเกิดแล้ววะ
ผ่านแล้วนะผ่านแล้วอะไร
มันก็ไม่ยอมกดยอมแพ้ด้วยนะ
จะรั่ว เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยบ้านเรา
ไม่ห้า
ล่าง
แตก
เรา ล่างเข้าอ่ะ
กำลัง
ป้อมป้อมเราโดน
กำลังไป
มาเวลามันยืนอยู่ข้างๆผมเลยเนี่ยตอนเนี้ย
แล้ว ลูเมียไปไหนอะ
ผมโดนป้อม
เฮ้ย ไอ้เหี้ยคลิปตีวันแตก
เอ้าบ้านแตก คิดมันเพิ่งจะเดินมาถึงเองไม่ใช่เหรอบ้านมันแตกได้ไง
ก็นั่นแหละฮะตามคาดเลยโดน AFK แล้วก็ดาวน์โหลดนะฮะทุกคน
โอ้โห คะแนน AFK ด้วย AFK หมดแล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
AFK หมดเลยครับ
ก็ตามนั้นแหละทุกคน